สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวตู้ควบคุมระบบน้ำตัวนี้นะครับ <coughs> ตู้ตัวนี้เนี่ยผมทำไว้เนี่ยมันสามารถควบคุมได้4โซนนะครับ เรามีสวิตช์แยกอิสระ4โซนเลยแล้วก็ เราสามารถสั่งเปิด ปิด หรือมาควบคุมผ่านมือถือหรือตั้งเวลาก็ได้ตัวนี้ก็จะเป็นไฟบอกเวลา น้ำมันเปิดอยู่นะครับนี่แล้วก็ <coughs> เรามาดูข้างในกัน นี่ เราสามารถตั้งเวลาได้แยกอิสระเลยนะครับใน4โซนที่เราจะควบคุม <coughs> magnetic ตัวนี้เนี่ย 20 แอมป์ สามารถรองรับได้ปั๊มขนาด 2 แรงได้สบายๆครับมี ตัว Overload Protection ด้วยที่ผมลองวันนี้คือเป็นปั๊มแค่1แรงนะครับปั๊ม1แรงเนี่ยมันจะมีปลั๊กไฟ เสียบก็เตรียมปลั๊กไฟให้แล้ว หรือถ้าปั๊ม2แรงเนี่ยปกติมันจะเป็นสายไฟลอยๆนะครับเขาจะมีไม่มีปลั๊กให้ก็จ้ำตรงนี้ได้เลย ตอนนี้ผมจะลองแค่2โซนนะครับเพราะว่าผมมี solenoid แค่2ตัวเอามาลองดูอันนี้ก็ จำลอยๆไว้แล้วก็ไม่ได้ต่อเทปไม่ได้พันเทปพันเกลียวไว้นะครับ เพราะว่าแค่ทดสอบดู solenoid ตัวนี้24โวลต์นะครับ จะใช้ solenoid 12โวลต์หรือ220ก็ได้แต่ว่า solenoid 220ไม่แนะนำครับในระบบน้ำเพราะว่ามัน เกิดไฟรั่วขึ้นมานี่มันจะอันตราย เดี๋ยวเรามา test กันดูครับ อันนี้เรามาดูโซนที่1นะ <coughs> อันนี้สมมติว่าผมปิดก่อน เราปิดให้หมดเลย โซนที่1เดี๋ยวเราเปิดโซน1นะ เปิดปุ๊บ นี่น้ำก็จะไปออกปั๊มทำงาน solenoid ตัวที่1ก็ออก แต่ถ้าผมปิด ปุ๊บ เรามาลองตัวที่2 solenoid ตัวที่2ก็ทำงานแต่น้ำก็ออกในโซนที่2ถ้าเราจะคุมผ่านสมาร์ทโฟนก็ ตัวนี้ปิดนะครับสั่งอะไรไม่ได้แล้วก็มาปิดตัวนี้สมาร์ทโฟน2อันเลยตัวนี้ก็ ต้องบิดมาทางนี้นะ มาที่สมาร์ทโฟน แอปที่ใช้นะครับจะเป็นตัวนี้ EV Link ตัวนี้นะตัว E ตัวนี้ เนี่ยนะ เนี่ยปุ๊บเข้าไป นี่ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วตัวนี้ครับกดตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะมีอยู่4ตัว1 2เดี๋ยวผมกด1นะลองดู เห็นไหมครับ1ทำงาน ปั๊มทำงานเอาปิด1เปิด2นี่3 4ก็ทำงานนะ แต่ว่า solenoid ผมไม่ได้ต่อ นะ ช้าหน่อย นะครับ แต่ตัวนี้ โอเค นะครับนี่ โอเคผมไม่นั่นแหละมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งตัวนี้ นี่ตัวนี้เป็นรีโมทเหมือนรีโมทรถยนต์เลย ปุ๊บ1 2 3 4ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้มันก็บอกนะ <coughs> ตัวนี้ก็บอกว่า <coughs> เห็นไหม แล้วผมปิด ตัวนี้มันก็จะหายหายละแล้วตัวโซนที่2ต่อกดตัวนี้ เดี๋ยวเราวางตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยว กดตรงนี้ นี่ก็ปิด อันนี้รีโมท <laughs> โอเครีโมทใช้ได้แล้วทีนี้เรามาดูการตั้งเวลา อันนี้9 1 นาทีเปิดที่ตี 9 3 นาที ปิดที่ ตี 9 4 นาที เรียบร้อย ดูครับ อ๋อลืมตั้งตัวนี้ ต้องปิดตัวนี้ไปที่ตั้งเวลาด้วย เห็นไหมทำงานแล้ว นี่ตั้งเวลานี่ไฟติดละ ตัวที่2ทำงานแล้ว พอเวลาที่ผมตั้งมันเหลื่อมล้ำเป็นวิอยู่นะตัวที่1ดับไปแล้ว เหตุผลที่ว่ามันมีอาจจะมีซ้อนทำงานซ้อนอยู่มั่งประมาณ 2-3 วิให้ดูตัวนี้ครับเพราะว่าเวลามันจะวินาทีมันเหลื่อมล้ำกันอยู่นะครับ จุดนี้เป็นจุดไฟเข้านะครับตัวนี้ผมแค่ต่อสายไฟเส้นเล็กเป็น ปั๊มธรรมดาเพราะว่าแค่จะลอง เวลาใช้งานจริงก็จะเอาสายไฟ ใส่เข้าไปตัวนี้ เมนข้างในผมใช้เบอร์6ครับแต่ว่าใช้งานจริงๆเบอร์4ก็พอแล้วครับถ้าปั๊ม2แรงเนี่ยเบอร์4ก็ ถ้าลากไม่ยาวนะเบอร์4ก็เข้าได้เลย ว่าถ้าใหญ่กว่านี้ก็เดี๋ยวจะ เข้าหัวตรงนี้ลำบาก อาจจะต้องใช้อะไร ย้ำหางปลาก็ดีนะครับ จุดที่เอาไปใช้คือตัวนี้ครับตัวนี้โซลีนอยด์1 2 3 4ผมพ่วงอยู่กับไฟ24 โวลต์นะครับแต่ถ้าใครจะใช้โซลีนอยด์12 โวลต์ก็จ้ำไฟ12 โวลต์จากตรงนี้มาได้เลย หรือ220 โวลต์ก็ได้เหมือนกันจ้ำจากจุดนี้220 โวลต์แล้วแต่ไม่แนะนำ220 โวลต์ในระบบน้ำเพราะว่า อันตรายเกิดไฟรั่วอะไรเนี่ยจะอันตรายแนะนำ24 หรือ12 โวลต์ครับ นี่แหละครับ ตู้ควบคุมระบบน้ำ ตัวนี้ที่ผมทำขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนนี้ที่ผมลองก็แค่ลองคร่าวๆเฉยๆลองให้ดูระบบก็เลยต่อแบบคร่าวๆจริงๆมันก็ต่อเต็มระบบได้เลย ปั๊ม2แรงสามารถ2แรงนะถ้าจะใช้ในสวนก็สบายๆครับ magnetic รองรับอยู่แล้ว มีปลั๊กไฟสำหรับ ปั๊มน้ำขนาด1แรงตัวนี้ผมใช้1แรงสูบน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็แบ่งไปต่อ2 solenoid 2ตัวนี่เพราะว่ามี solenoid ใช้แค่2ตัว อันนี้แค่มาลองให้ดูครับ จะต่อ3ได้ถึง4เลย ก็ รีวิวให้ดูครับเผื่อใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ